สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับช่อง IDD นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับสมัครแล้วก็หา ไอ ดี Free Fire เล่นกันนะครับผมใครที่ทำไม่เป็นนะครับผมก็ดูตามขั้นตอนที่ผมทำได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องสมัคร ไอ ดี ก่อนนะครับผมก็ผมจะพิมพ์เป็นชื่อนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านนะพิมพ์ไปเลยคนดูแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับตามนี้เลยแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยปึ๊บ นี่สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บ Super ไอ ดี Shop นั่นเองนะครับผมก็หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนิดนึงนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ใครที่อันนี้ก็เป็นระบบการเติมเครดิตนะครับผมก็เติม point นะใครที่เติมไม่เป็นก็มาดูวิธีการเติมจากตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ซื้อดีนะครับนี่มาจุ่มไอดีกันได้นะครับผมนี่มีดีเยอะแยะให้จุ่มเลยนะครับผมก็มาดูกันได้นะใครอยากหาไอดีตึงๆเล่นนะครับผมก็มาดูกันได้ในเว็บนี้เลยนะครับร้านนี้แหละนะครับ Super ไอ ดี นะมาดูวิอันนี้ก็เป็นวงล้อนะคนดูโอเคหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าเครดิตตรงนี้ก็จะเป็นเติมโค้ดนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นประวัตินะคนดูก็สามารถดูได้แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอืมเอาอะไรดีนะครับแต่ว่าผมอยากได้ผมมีทุนอยู่นะวันนี้คือผมมีทุนอยู่อยากได้เป็นนี่เลยนะครับผมหนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าก็ประมาณสองร้อยนะครับผมมีอยู่สองชิ้นไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็น ไอ ดี แบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเติมเครดิตก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ผมมาแจกโค้ดด้วยนะคนดูแต่ว่าเดี๋ยวผมเติมเครดิตก่อนแล้วกันนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็ไปเติมเครดิตมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคนดูนี่สองร้อยเครดิตนะครับผมนี่นะครับผมเติมมาแล้วนะครับเติม point มาแล้วสองร้อยนะคนดูก็วันนี้นะครับผมจะมาอ่าซื้อในส่วนของมาจุ่มซื้อในส่วนของ ไอ ดี ปักธงเลยนะผมตั้งใจนะครับผมว่าจะเป็น ไอ ดี ปักธงเลยนะคนดูก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเน็ตผมใช้นิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคนดูก็ผมจะมาซื้อนี่ครับเป็น ไอ ดี Super ไอ ดี นะคนดูซื้อ ไอ ดี ตรงนี้เลยนะครับผมก็กดสั่งซื้อเลยนะครับไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้านะครับคุณแน่ใจโอเคผมกดซื้อเลยนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ซื้อสำเร็จ เฮ้ย ไอ ดี คนดู ร้อยเก้าสิบเก้า point นะครับผมก็ดูเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าใน ไอ ดี จะมีปักธงหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวผมจะเข้าเกมแล้วก็มารีวิวให้คนดูดูเลยนะคนดู เอ่อคือทุกคนครับตอนนี้ผม login เข้าเกมมาแล้วนะคนดูแต่ว่าทำไมมันเป็นตัวไก่แบบนี้คนดูแต่มีหมากไฟนะคนดูมีกระเป๋ากระต่ายดำนะแล้วก็มีนี่สัตว์เลี้ยงโพลิงด้วยนะครับแต่ว่า ผมจุ่ม ไอ ดี ปักธงมานะเป็น Super ไอ ดี นะคนดูในร้าน Super ไอ ดี Shop นะคนดูก็ไม่รู้ว่าจะมีปักธงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อนเฮ้ย นี่ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย มีปักธงวันดูร้อยเก้าสิบเก้า point เองนะครับผมจากร้าน Super ไอ ดี ทุกคนก็ลองไปหาสุ่มซื้อกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งทุกอย่างไว้ให้ใต้ ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวโค้ดจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ลองไปหาดูได้นะครับผมโค้ด กี่บาทผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมผมไม่ผมไม่ไม่กรอกนะครับผมแต่ว่าผมอยากแจกให้คนดูนะครับผมก็ใครที่กำลังหา ไอ ดี ดีๆอยู่นะครับผม ไอ ดี เทพๆ ไอ ดี ตึงๆนะครับผมก็ร้านนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ นะครับใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมผมได้ดีมาแล้วนะครับปักธงร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับผมโคตรคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ